อัจฉราพร ผงาด MVP หน สอง เอ็น อี ซี ชนะอาเงโอเมดิก ศึกวีลีกญี่ปุ่น วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพวีลีก วีลีก ประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประเภททีมหญิง เอ็น อี ซี Red Rocket ที่นำมาโดย เพียว อัจฉราพรคงยศหัวเสาทีมชาติไทยลงสนามพบ อาเงโอเมดิก แมตช์นี้ เอ็น อี ซี Red Rocket เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเอาชนะอาเงโอเมดิกไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด และ ยี่สิบห้าถึงสิบแปด โดย วี โอ เอ็ม หรือ V-League of the Match เปรียบได้กับรางวัล MVP Most Valuable Player หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าตกเป็นของ เพียว อัจฉราพรคงยศ ซึ่งนับเป็นการคว้ารางวัลนี้หนที่สองของเธออีกด้วย โปรแกรมต่อไป เอ็น อี ซี Red Rocket มีคิวลงสนามพบโทเรแอโร่ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาห้านาที